สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น ตรงนี้โต้ตอบได้ ไปตรงนั้น
ไปชูเลย
ของอยู่นี่ skill cooldown อยู่
เหลี่ยมเป็นชุมเม่เป็นชุมเม่
I'm being hunted.
ใจ
เยี่ยมเลย
พูดเลย ทุกไป
นะ เรียนมาครบเลย
ไม่เหมือนมึงโง่หรอกเป็นควายเปล่าทุก เหี้ยไม่งควาย แต่โง่แต่ไปเก็บไอ้จอก แต่เรื่องคนมอง
ไปตรงนั้น
พี่เน็ตปิง ซุปไปซุป
ไปตรงนั้น
ไปซุปตู้ไปซุปตู้
มันไม่ได้เกิดแล้วสาย
Hitless mission accepted.
อีไอ้สัตว์ เนี่ยกูติดแล้ว เนี่ยกูไม่มี
ไปตรงนั้น
เห็นไหม มันน่ะ มันขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเราเข้าข้าง กูคนเดียว
ไปตรงนั้น ตรงนี้โต้ตอบได้
มันก็มีคนนะ มันคือคนเลย มันจะ คนไทยเหรอ เราไปไหน แน่เลย คนดี โอ้โห มันตาย มึงเล่นอะไรอ่ะ ว้าว กูก็เพื่อนยิง ยิงเหมือนเท่าไหร่
นี่หนูกลัว
ขี้